ที่สวนพันพันเราได้พัฒนาดินมาเป็นเวลายาวนาน ยี่สิบ กว่าปี ดินเราเริ่มดีขึ้นจากดินที่แย่ที่สุดที่ปลูกอะไรไม่ขึ้น มีแค่ไมยราบกับต้นแขมต้นอ้อที่เกิดขึ้นในตอนแรก ปลูกอย่างอื่นไม่ขึ้นเลย แต่วันนี้เราปลูกได้ทุกอย่าง เรามีเลมอน เรามีมะนาว เรามีพืชผักหลากหลายชนิดมาก ปกติแล้วเราปลูกเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็กินด้วย แต่มันก็ยังเหลือเฟืออยู่ ตอนนี้เราก็เลยคิดที่จะเปิดร้านอาหาร เปิด coffee shop ให้มีอาหารด้วยที่สวนพันพัน เพื่อที่จะเอาพืชผักที่เรามีอยู่เนี่ยมาให้คนได้ชิม เราอยากจะให้คนได้รู้รสชาติของอาหารที่ปลูกโดยไม่ใช้เคมีเนี่ย แล้วก็พัฒนาดินให้ดี แล้วก็เป็นพันธุ์ที่ดั้งเดิมเนี่ย รสชาติมันเป็นยังไงบ้าง เราอยากจะให้คนได้ชิมถึงความอร่อย ความสด ความอลังการของมัน ก็ทำให้เราตัดสินใจที่จะมีอาหารทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ร้านกาแฟของสวนพันพัน ผลิตภัณฑ์ส่วนมากที่ผลผลิตส่วนมากที่เราจะใช้ในการทำอาหาร ก็คือสิ่งที่เราผลิตได้ในร้านในสวนพันพันนั่นเอง คือสิ่งที่เราปลูกแล้วเก็บเมล็ด แล้วก็อยากจะให้คนมาชิมรสชาติมันว่าถูกใจไหม ถ้าถูกใจอยากให้เอาเม็ดไปปลูกต่อ เรามีเครือข่ายที่ปลูกอะโวคาโดปลูกนั่นปลูกนี่หลายกลุ่มมากทีเดียวที่เราสามารถที่จะเอาผลผลิตของเขามาให้พวกเราได้ชิมกัน นี่คือถั่ว ถั่วดำ ซึ่งเราจะทำเป็นอาหารเม็กซิกันที่ชื่อว่าบริโตหรือแรปนั่นเอง เรามีอะโวคาโด มีถั่ว มีมะเขือเทศ มีผักต่างๆ มากมายที่เราปลูก แม้แต่ข้าวเราก็ยังปลูกเองที่นี่ นอกจากนั้นเราก็ยังมีเชฟที่สุดยอดมาก ดูท่าทางการทำอาหารของเชฟเรา ไม่ใช่ธรรมดา หายากมากที่จะเจอเชฟแบบนี้ได้ เราก็จะมีกวากาโมเลที่อร่อยที่สุด เป็นอะโวคาโดที่ปลูกแบบบนดอยที่ปลูกโดยไม่ใช้เคมีเลย เนี่ยเป็นอาหารที่เราอยากจะแบ่งปันให้คนได้ชิม เรามีกัวกาโมเล่ที่สดอร่อยทุกอย่างมาจากสวนหรือเครือข่ายที่เรารู้จัก นอกจากนั้นเราก็ยังทำซาลซ่าที่รสชาติจัดจ้าน ซึ่งหากินที่ไหนไม่ได้
มันจะเละเกินไปอะ
เพราะ วัตถุดิบของเขาจะไม่เหมือนของเราเลย ซาลซ่าของเรา
เนี่ย
สุดยอดอาหารเม็กซิกันเลยทีเดียว ทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับฤดูกาลว่าเรามีอะไร เราก็จะใช้อันนั้น แต่สิ่งยืนพื้นที่เราจะมีที่ร้านนี้ก็คือปาริโตหรือแรปนั่นเอง
ถุง
แป้งสาลีเป็นสิ่งที่เราต้องซื้อมาจากข้างนอกอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราก็พยายามที่จะ ใช้แป้งสาลีที่ปลูกในเมืองไทยในกลุ่ม
เหมือนใส่
ชาวบ้านที่เรารู้จักด้วย แต่ว่ามันก็อาจจะไม่มากพอที่จะ
อิงเร็ว
ใช้ได้ตลอด ดังนั้นแป้งสาลีเรายังเป็นแป้งสาลีปกติอยู่
นิ่มๆของอิง
เราทำแผ่นทอร์เทียเองใหม่สด
ช่วง chill out
ทุกวัน
ใส่ได้ chill out อยู่
เป็น ตำรับการทำทอร์เทียที่คนเม็กซิกันที่มาอยู่กับเราสอนให้เรามายาวนานแล้ว เป็นอะไรที่ ถือว่า อร่อยมาก จากตำรับดั้งเดิมของอาหารเม็กซิโกเลยทีเดียว Sour cream ก็เป็นสิ่งที่เราทำเองจากนมวัวไทย คนไทยเลี้ยง
เพราะว่าหนูลืมเทน้ำออกรออีก
เป็นนมที่ ดีอร่อย และก็ไม่ได้ขนส่งไกล ที่นี่เรามี นมมีครีม มีชีส มี butter ที่เราทำเองได้ ทุกอย่างทำจากวัตถุดิบที่ดี ที่เราปลูกเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ไม่ว่าจะเป็นซาลซ่า นี่คือซาลซ่าที่ สุดยอดจริงๆ เพราะว่าทุกอย่างมาจากสวน แล้วก็ Refine Bean ก็เป็นถั่ว ที่คนในหมู่บ้านปลูก แล้วก็ เอามาทำกันเองด้วยมือ ชีสเนี่ยเราได้ชีสจากร้านในเชียงใหม่ ที่ เอานมจากคนไทยเอามาทำชีสเองในเชียงใหม่ เราใช้ประจำมาหลายปีแล้วชีสเจ้าเนี่ย นอกจากนั้นก็จะมีพวกผัดผักต่างๆ นี่คือพริกที่ไม่เผ็ด ที่ปลูกเมื่อปีที่แล้ว เราก็มาผัดเพื่อที่จะใส่ในบาริโต้ เป็นอาหารเม็กซิกัน นี่ก็ สุดยอดของกวากาโมเล อร่อย ดูแค่วัตถุดิบ เราก็ตื่นตาตื่นใจกับอาหารเหล่านี้แล้ว ฉะนั้นใครที่แวบมาเชียงใหม่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ แวบเข้ามาที่สวนพันพันมาเอาเมล็ดพันธุ์ มาดูต้นกล้า มาดูผัก แล้วก็มาชิม มากินอาหารที่เรา ผลิตจากสวนและจากเครือข่ายเป็นส่วนมาก มันสุดยอดมาก ของแบบนี้หากินไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว ที่นี่ที่เดียวแวบเข้ามา มาชิมรสชาติของอาหารแท้ๆ ที่เป็นอาหารล้วนๆ และก็เป็นการส่งเสริมช่วยเหลือการเก็บเมล็ดพันธุ์ต่อไป